ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็พามาสำรวจแปลงมันนะครับ พร้อมโกยดูหัว ก็วันนี้ก็มีอะไรที่พิเศษกว่าการโกยดูหัวครับ ก็แอบมาเช็คดูครับ มีของที่พิเศษกว่านั้นให้ผู้ชมทุกท่านได้รับชมครับ เดี๋ยวก็จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นเกษตรศาสตร์นะครับ ก่อนเราจะเข้าเรื่องก็เป็นเกษตรศาสตร์ 50 สูงนะครับนี่สูง 2 เมตรครับ 2 เมตรกว่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็5 เดือนแล้วครับนี่จะเข้า5 เดือนแล้ววันที่ 11 กันเดี๋ยวเข้าวันที่ 11 นี่ก็ครบ 5 เดือนพอดีนะครับ แล้วตัวนี้ยังไม่ได้กดต้นนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ 15 5 3 5 ไปแล้ว ก็คิดว่าตั้งเป้าไว้ว่าเดี๋ยวจะโยน 0060 ใส่ไปอยู่ครับ เพราะว่าฝนค่อนข้างดีนะครับ ฝนมากก็ถ้าตามหลักที่เขาพูดกันก็คือยิ่งฝนเยอะก็เหมือนการเติมยูเรียให้กับมันนะครับ ปุ๋ยยูเรีย มันก็จะงามครับ บางทีเรากดต้นไปแล้วมันโดนฝนมามันก็ขึ้นนี่ครับ ผมก็ต้องมากดไว้อีกครับนี่ ซึ่งว่าจะพอแล้วครับนี่ดูครับที่เขาปลูกก่อนนะครับนี่ข้างๆกันนี่ของผมครับ สูงลิบ ก็เรามาเข้าเรื่องดีกว่าครับ ดูหัวนะครับนี่ต้นนี้ก็ให้ดูหัวนะครับนี่ หัวก็ถือว่าใหญ่เลยครับนี่ 5 เดือน โอ้ยไปไหนหมดละโอ้นี่ครับนี่ครับ5 เดือนนะครับ เดี๋ยวให้ดูสิ่งที่พิเศษกว่านั้น เราต้องดูกันครับนี่ เห็นไหมครับนี่โอ้ดูลงครัวครับ เครื่องจักรพรวนดินครับ นี่ครับ นี่ครับนี่เห็นแต่ตูดนี่ไหนตะกี้เต็มเลยไปไหนหมดละหลายตัวมากเลยครับไส้เดือนนะครับ คือไส้เดือน พยายามโกย อันนี้รู้สึกว่าเน่าแล้วครับนี่ โดดละโดดละเชื้อราขึ้น นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ ไส้เดือนครับนี่ ไส้เดือนนี่ถ้าแปลงไหนมีไส้เดือนขึ้นนะครับก็คือ บ่งบอกได้ว่าความดินกำลังสมบูรณ์ครับ หมายถึงว่า เราไม่ได้ไปทำลาย ดินมันกำลังจะกลับมาดีครับ ตัวนี้ก็ไส้เดือนนี่จะเป็นตัวช่วย พรวนดินนะครับทำให้ดินของเรานี่ร่วนซุย ข้อดีของไส้เดือนนี่ ถ้าแปลงไหนไส้เดือนยังไม่ค่อยมาอาศัยอยู่ ก็พยายามต้องปรับปรุงดินนะครับ ตอนนี้ก็ แปลงนี้ก็ปรับปรุงดินทุกปีครับแต่ปีนี้ไส้เดือนกลับมาคืนแล้วครับ นี่ก็เน่าไปหนึ่งหัวแล้วครับนี่เริ่มเน่าชั้นใต้ดูว่าดินมันอมครับ หัวโอเคครับหัวเกษตรศาสตร์50เกือบจะเน่าครับนี่กกนี่ เน่าไปหัวหนึ่งนะครับ เน่านานแล้วนะครับหัวนี่ ก็นี่เนาะครับหัวนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวอาจจะต้อง มาฉีดยา โรคเน่าโคนเน่าครับ ป้องกันไว้ มันเคยเป็นอยู่ครับ ฉีดยาฆ่าพวกเชื้อราครับ ก็ใช้ไอ้ผงสีชมพูนะครับ นี่ก็ เน่าแล้วนะครับพวกนี้เริ่มมีแล้วครับ แปลงนี้ก็เคยมีประวัติเน่ามาก่อนนะครับ เชื้อรามัน มารุมอยู่ครับ แต่คือให้ดูเรื่องดินนะครับดินคือตอนนี้ไส้เดือนมันมาแล้วเนาะครับนี่ไส้เดือนนี่ ถ้าแปลงไหนทำเราไส้เดือนมาได้นี่แสดงว่า ท่านจะ ต่อไปนี่ดินของท่านมันจะร่วนซุยแน่นอนครับ ของผมนี่ดินแน่นนะครับ กว่าจะกลับมามีไส้เดือนได้นี่ นี่หัวมันก็ ไม่น้อยแล้วครับ5 เดือนแต่ต้นนี่ก็ค่อนข้างจะ สูง ครับอยู่ใต้ร่มไม้ด้วยนิดนึงนี่ มีต้น นู่นนะครับเห็นไหมครับนี่ มีต้นไม้ครับ แต่ไม่รู้ว่ากกนี่มันจะรอดเน่าไหมครับนี่เชื้อรามากินแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะเหลือกี่หัว ดินค่อนข้าง ฝนค่อนข้างดีครับหน้าทางนี่ เวลาฝนตกมามันก็เข้าร่องนี้ก่อนเลยครับ นี่เนาะครับหัวนี่ มันโกยให้สวยกว่านี้ก็ไม่ได้มันเหนียวครับ5 เดือน แต่เกษตรศาสตร์5 เดือน6 เดือนนี่ อันนี้ที่ผมทำเองนะครับ คือไม่ต้องตกใจนะครับ หัวเท่านี้นี่ ถ้าหัวเท่านี้ถือว่าโอเคแล้วครับนี่5 เดือน เข้า5 เดือนนี่ เท่าขวด M100 ครับ5 เดือน ขวด M100 นี่ก็โอเคครับ แต่หลังจากเข้า10 เดือนนี่นะครับ พันธุ์นี้ถ้าไว้ได้10 เดือน12 เดือนนี่ครับ พูดได้ง่ายว่าไปโกยดู6 เดือน7 เดือน8 เดือนนี่ ก็ยังหัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่พอเข้า10 เดือน12 เดือนนี่ ต้องบอกใช้คำนี้ครับว่า หัวไม่รู้มาแต่ไหน จากหัวมาแต่ไหนตอนนั้นหัวน้อยๆ นี่นะครับนี่เครื่องจักร พรวนดินนะครับ โรงครัวตัวทำการพรวนดินครับ อีกหน่อยในดินของเราก็ จะดีครับ ก็ต้องรักษาไส้เดือนพวกนี้ไว้ครับ ดินของเราก็จะฟูครับ ของผมก็ ถ้ามันมาแล้วก็โอเคครับ เริ่ม แสดงว่าดินก็เดี๋ยวก็คงกลับมา สมบูรณ์ครับ ผมนี่ดินเสื่อมสภาพนะครับ เพิ่งแต่กลับมาปรุงดิน2 ปีนี่เองครับ กบนะครับ ก็อันนี้ก็เน่าอยู่ครับ แต่ว่ายังไม่มีเชื้อราขึ้นมาบนดินครับผมไปฉีดไปแล้วรอบหนึ่งครับไอ ตัวเมทาลิกซินอะไรนะ ผงสีชมพูครับ ที่แบบ โรค รากเน่าโคนเน่านะครับ ฉีดใส่ดินครับ ก็ดูครับแกบยังไม่ละลายนะครับ ใส่ขี้ไก่แกบตรงนี้ค่อนข้างหนาไปนิดครับเพราะว่ามันหนาทางครับมา โกย ก็เดี๋ยวจะมาโยน2060ไทยครับ ตัวนี้รากก็ยังขึ้นหากินครับเห็นรากไหมครับนี่ รอสักอีกจัก10 กว่าวันนะครับ เดี๋ยวให้ฝนออกก่อนครับ ช่วงนี้ฝนชุก เขาลำบากครับ ฝนพึ่งมาครับ ต้นนี้ก็ล่มไปสองกกครับนี่ ล่มก็โอเคนะครับ ไม่ค่อยล่มมากครับ มีเอ็นแค่สองต้นนะครับ ที่ อาจจะลงหัวช้าไปหน่อยกว่าเขา เพราะมันอยู่ใต้ร่มไม้ครับ เห็นไหม ตรงนี้มีต้นเดียวนะครับ ลองดูนะครับ ขี้ไก่แกลบยังไม่ละลายครับ ปีหน้า อยู่อีกปีหน้าสบายๆ ครับ ก็ผมก็ กำลังจะพัฒนาฝีมืออยู่ครับในเรื่องปลูกมัน ก็กำลังศึกษาจากเพื่อนๆ นี่แหละครับ ก็เข้ามาแนะนำได้ครับ เพราะว่ายังไม่ประสบความสำเร็จครับ ตอนนี้ก็ยังต้อง พัฒนายกระดับตัวเองต่อไปครับ นี่รอยมันล้มนะครับนี่ ถ้ามันล้มนี่มันก็ นี่ครับ รากกำลังเกิดใหม่ ตัวนี้ก็เป็นหัวละ ไม้ด้วยนี่ เหง้ามันครับ ขาดไหม ดึงออกได้ไหม นี่ก็เป็นรากมันครับนี่ รอยมันขาดเนาะ มันล้มมันขาด มันก็กำลังจะสร้างใหม่ครับ ธรรมดาครับ ของมันล้มครับ แต่ว่า ด้านที่อยู่อีกฝั่งมันจะไม่ขาดนะครับ มันก็ยังอยู่ครับ ถ้ามันล้มช่วงกำลังลงหัวเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละครับ ถือเป็นเรื่องปกติเลยครับ แต่ด้านนี้จะไม่ขาดนะครับ อันนี้ก็มีหัวอยู่ชั้นล่างครับ นี่ อยู่ชั้นล่างครับ มันซ้อนกันละ มันล้มไปทางนั้น ก็มันก็จะชะงักเนาะ อันล้มมันก็จะชะงักกว่าอันที่ว่าไม่ล้มนะครับ โอเค กลบไว้ครับ อันนี้ก็ขี้ไก่แกลบด้วยครับนี่ แล้วปีหน้าก็จะไม่ต้องให้แล้วครับ อาจจะใส่ ปรับสภาพดินไปแทนจักหน่อย หรือว่าฉีดหาจุลินทรีย์อะไรมาฉีดดูครับ ก็ต้องศึกษาครับ ก็เขาฝากมาแนะนำผมด้วยนะครับ ว่าผมก็ยังอยู่ในเรทที่ว่ากำลังศึกษานะครับ อันไหนที่เขาว่าควรปรับปรุงดินดีอะไร ผมก็พยายามมาปรับนำมาใช้กับสวนเจ้าของนะครับ ก็เรียนรู้ไปพร้อมๆ กันครับ อันนี้ก็เป็นร่องเมตร 30 นะครับ คูณ เมตร มี 80 มีเมตรถึงเมตร 20 ครับ ระยะห่างต้น หลักๆ ก็จะ 1 เมตรนะครับ ระยะห่างต้นเนี่ย แต่ว่าระยะห่างร่องอย่างเงี้ย เมตร 30 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ